สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่องห้องไทยหวังสะพุงจ้าพี่น้อง
เอา กินตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้
มื้อนี้ก็พามาอยู่ ป่าอ้อยจ้า
แกงผักหวานก็มี
พอดีว่า ลุงเพิ่นมา ปลูกอ้อยเนาะจ้า ก็เลยเอาแกงหน่อไม้มาส่งจ้า มาพ้อโพน ผักหวานจ้าพี่น้อง เพิ่นพากันมานั่งเซาเมียกินข้าวเนาะจ้า อยู่ใต้โพนผักหวานเนาะจ้า มาฮอดบ่มีผู้ใดสังเกตเนาะจ้าว่า โพนนี้มีผักหวานจ้ะก็พากันนั่งเซย จนละไทวังสะพุงไปฮอดเนาะจ้ะ เลี้ยวขึ้นมาเห็นผักหวานนี่เลยว่า เอ้า คือบ่พากันเก็บ ก็เลยจัดการเก็บเลยจ้าพี่น้อง มาจะมาเบิ่งเก็บนำกันจ้า
อืม
บ่ได้
ตัวตัด ตัวตัดที่ลงรถได้ใจนั่งตับไปเบิดรอบไม่
ไก่เก่ง
ไก่เขาขี่รถไปฮอดอยู่
พี่น้อง มาส่งเข้าเพิ่นมาจากมาพ่อผักหวาน
คนนี้ตีถึงจะต่ำต้นอยู่มึงรู้เนี่ยใจพุ่นที่มันคือกันอยู่ละ น้องยาวเก่งเลยเอา เรามัน เที่ยวตับตาก็ฉันตับตาไม่นี่ปะตัวน้อยอยู่ก็ลุนอยู่
ด่าว่ากินตับ
ตาบ่กินตับขึ้นมาโหดแล้ว
เขาเบิ่งเด้อบางผมเป๊ะนุ่งเนาะตาบ่กินตับก็
อืม
นั่งนั่งปุ๊บจับตับเนาะ
อืม
จำบ่นี่ไง
พูดคนมาเลย อ๋อเดี๋ยวเราให้
จำบ่
เอออันนี้ก็กินบ้านนั่นได้แล้ว
จะไปเจอบ้านเลย
ตายมันเป็นวงเรื่องงานนี่
เขาเรื่องกันมาสิ
กินอะไรมันมีเฮงได้กันแล้ว
ไหนนะไหน
เอาซอสเอามานี่ก็เป็น
ต้องต้มปลานะ ตีบ่ได้แบงนะตรงไว้อย่างนี้
อันนี้พ่อนะชอบฮอนใช้นี่อย่างซอสนะ
อ๋อ
อันนี้นะพ่อ
น่ะต้องคอยบ่ได้
เออพักบ้านอยู่
สร้างมันมีไข่มดแดงเนาะที่เหลือมีเนี่ย
เอาที่ไปอยู่บนละ โอ้จางวาเนาะ
ตอนหนาวมันบ่นะ
อืมก็เนาะ ไปลงใจมึงเยอะ ไป ตาท่านเป็นน้ำเนาะต้องไปเจอกันเอิ้นตาบัก
ตอนเดี๋ยวมาต้อง
เอามาหาต่อ
ขอขอ
เดี๋ยวมาคนได้
หาให้
อืมทอง ยักษ์
จำมึงเห็นจะ
นะ ตำกุ้งเมื่อวานตำเข้านะ ตอนไปเดียวจ้า ตำน้อยเยอะนะ ลูกเพียเนาะเจนเหรียญ ยังบ้วนสมุนเดี๋ยวชอบนะ
เก็บเสร็จแล้วเนาะจ้ามีแต่ยอดงามๆจ้าพี่น้อง
เขานั่งไปเลย
ในถุงหนึ่งมักใหญ่เนาะจ้า
เสียสัตว์แก้ว
มีแต่ยอดงามๆจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า